เดี๋ยวพี่เขาถือไว้ก่อน
<laughs> ช่วยกัน
ทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทดสอบตะเกียงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างอะไรนะช่างทาหรืออะไรนะ หาหรือทานี่แหละอ่ะ
ช่างทานั่นแหละ <laughs>
น่าจะหาช่างหา เดี๋ยวให้แกมาทำหลักให้แล้วก็ใส่อันนี้นะครับ
ช่างหาช่างทา
ผมแกจะไปซื้อไม้ ยูคาลิปตัสมานะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวลองทดสอบใช้ก่อนว่าใช้ดีไหม
ทดสอบใช้นะครับ
นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันที่ผมซื้อมาไว้ทอดกับข้าวนะครับ
ตะเกียง
ทุกคนนี่ยังไม่ได้แกะเลย
<laughs> ทำกับข้าว
เอามาทดลองก่อน
มันจะหาคนดังครับพี่จอนนี่
มันจะหาง่าย
นะครับ มา
ทำมา
ยังไม่เคยทำนะครั้งแรกนะเนี่ย
ดังเดียว
ว่ามันใช้ยังไง เราก็ใส่น้ำมันเต็มเลยไหม
พอประมาณครับผม
พอประมาณ
ครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
ปื๊บลงไป นะครับทุกคน เอาสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน เพราะมันเติมเรื่อยๆเนาะ
ครับผมเติมเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วกัน พอดีไหมมันลอยพอดีไหม
พอแล้ว
ลองสิคะลอยไหม
พี่เอาใส่เลย
อืม
ต้องเทใส่นี้นี่เลย
ไม่พี่เอานี่ใส่
พี่เอาใส่เลย ทดสอบ
ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ผู้ชำนาญการด้านแสงเทียน
ผู้ชำนาญ
อ๋อ
อ๋อ แล้วต้องเอาปลายจุ่มไหมเนี่ย
ไม่
ไม่จุดเลยเนาะ มันจะลอยแบบนี้
อ๋อ
ใช่มันจะลอยแบบนี้ครับ
แล้วไฟมันก็จะลุกเนี่ยไฟแช็กไฟแช็ก
ใช่
มันยาวเกินไปไหมเนี่ย
พี่จุดที่
จุดเลยไหม
มันจะเปลืองไหมผมว่ามันยาวไปไหม
ไม่เปลืองไม่เปลืองหรอก
ไม่เปลือง
พี่จุดเลย
ถ้าเวลาเราจะดับเลยแล้วมันจะดับยังไง
ครับดับเป่าลมไม่เฉยก็ดับแล้วพี่
เป่าก็ดับเลยใช่ไหม
อ่า
ไม่ดับยากเนาะ
อืม อ่า
ทดสอบนะครับทุกคน
ทดสอบทดสอบ
สอบครับทดสอบ ตะเกียงกัน
อืม
ครั้งแรกก็จะติดยากสักหน่อยไหม
ใช่ใช่
ใช่หรือเนี่ยถ้าไม่
น้ำมันไม่
ใช่ใช่ใช่
ใส่น้ำ
ขึ้นมาเลย
ได้ไหม
นี่ก็ต้องใส่น้ำมันไม่ได้ใส่เนาะ
ไม่ใส่ มันก็จะดูดน้ำมันมาเรื่อยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันดูดน้ำมันได้ล่ะ
เดี๋ยวใช้มันดูดขึ้นเองครับ
เออเลย มันดูดได้ยังไงงง
ถ้าเราไม่ได้ใช้เราจะปิดหรือเราจะเปิด
อ้าวดับแล้วครับ
เอามันดับแล้วมันดับแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ติดเลย มันไม่มีน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ติดนะ
ให้มันเดี๋ยว
ผมว่ามันต้องเอาน้ำมัน แตะด้วยไหมเดี๋ยวผมคิดนะ
<laughs> มันยังไม่แรกๆมันยังไม่ดูด
ผมว่ามันเอาไส้มันยาวไปหรือเปล่าบางที มันต้องเอาสูตรต่อสั้นๆหรือเปล่า ผมเดานะนี่
สั้น มันจะหลุดไปนะพี่
ฮะ
มันจะหลุด
มันจะหลุดเลย
มันจะหลุดเข้าไป ได้ไหม
น้ำมันขึ้นแล้วเนี่ย
โอ
ขึ้นแล้วครั้บน้ำมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วให้น้ำมันมันขึ้นก่อน
นี่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมทำนะ
ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เราไม่เคยทำทดสอบเนาะ
ไม่งั้นไม่ได้เพราะผมไม่เคยทำไงเป็นครั้งแรกนะเนี่ย เอา
ก็เนี่ยใครอยากจะนั้นดับไปก่อน
อ้าว
เอาอีกแล้ว
ชมไม่ได้เลยดับเลย
อ้าวดับแล้ว
เดี๋ยวชมไม่ได้เลยนะ
ผมว่ามันต้องติดตูดมันนั่นแหละจริงติดอันนั้นพอดีอ่ะ
จุ่มน้ำมันไปให้มันดูด
มีวันมีเยอะแยะ
โอ้สวัสดีคนดู 10,000คนนะคะ
ตะเกียงเยอะ <laughs> เหมือนคนวันนี้อ่ะคนดูเยอะมาก
มันต้องแบบมีน้ำมันติดเข้ามาก่อน
ไม่มาหลายวัน
นี่อันนี้ติดแน่ๆนี่ดูจากสีไฟแล้วเนี่ยมันเข้ม
อืม
อ๋อติดแล
เห็นไหมพ้อโดนน้ำมันนิดนึงก็ได้เลย
ว
แต่ถ้ามันเปียกเกินไปมันจุดไม่ติด
นี่แล้วก็
ปิดเหรอ
ติดไว้ประมาณนี้ไม่ต้องติดนะ
แง้มๆไว้เนาะ
ไม่เข้าถึงนี่
อ่า โอเคปิดเลยเหรอคะ
อ๋อมันมีรูอยู่ครับ
มันมีรูออกไหมโอเคมีอยู่
มี
นะ
พอเราจะนี่
เดี๋ยวหันทางนี้เขาก็ต้องหันกลับมาเหมือนเดิมเพราะมันต่อยากไงแต่มันจะเป็นอย่างนี้อีกเหมือนเดิม
<laughs> หันกลับมาซะหันกลับมา
เดี๋ยวเขามองไม่เห็นเปลวไฟ
ทางนี้แหละดีแล้ว
เออกลัวคนไม่เห็น
อีกอันไหมอีกอันไหม
พอแล้วพอแล้วอันเดียวทดสอบเฉยๆ
อันเดียวพอพี่เดี๋ยวรอโต๊ะก่อน
เพราะว่าคนไม่เยอะไงช่วงนี้
เออรอโต๊ะก่อนรอโต๊ะสวยๆก่อน
ทดสอบตะเกียงไฟนะครับ
รอโต้ก่อน
โอ้โ
ยัง
ทดสอบ
ห
ครับ
นะครับ
นะค่อยหมดแล้วก็ค่อยคอยเติมเรื่อยๆ
โอเค
อ๋อเวลาไอ้ไส้มันหมดเราก็แค่ไปซื้อเชือกแบบนี้มาแค่นั้นเองเนาะง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าน้ำมันเราต้องเติมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็เป็น เขาเรียกอะไรเชือกฝ้ายเหรอ
เชือกฝ้ายเนี่ย
อ่าครับ
เดี๋ยวน้ำมันเราใส่นี้
โอเค น้ำมันเราเอาเก็บไว้ก่อนใช้ไม่เยอะนะ
ตะเกียงติดแล้วนะจ๊ะทุกคน
กับตะเกียง
ใครจะเป็นคนแรกในการใช้
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนใครเป็นคนแรก <laughs> เออเปิดให้หน่อยจีเนาะ
นี่นั่นแหละ ทูบเลย ช่วยประเดิมเลยทูบจุดเลย9 ดอก
เปิดให้หน่อยนี่ทูบยืน
เปิดให้หน่อย
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
ให้ ผมเป็นคนแรกให้แล้วกัน
อืม
นี่
จังเลย
เราก็จะง่ายครับทุกคนเป็นไง
เออโอเคเนาะ
ไอเดียผม
พูดว่าทำไง
ไม่ร้อนมือใช่ไหม
ไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อนเลย
พอดีผมไปวัด
อ่า
ป่าคามา ป่าคาสามัคคีมาผมก็เลยนึกได้ทันทีเลย
ราคานี่ตัวเบอเริ่มเลย
ได้ไอเดียแล้วเราต้องมีแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ราคา
เพราะ
ที่จริง
สามัคคี
ว่า
ไปมาหลายวัดนะ
นะท้าวเวสสุวรรณ
ไปมาหลายวัดแต่ว่าไปล่าสุดคือไปวัดป่าคา
ปิดไว้แค่นั้นไม่ต้องแรง
ก็เลยนึกได้
ราคาก็มีตะเกียงอย่างเงี้ย
นะครับ ทางนี้นะครับพี่
มาจะพูดกัน
ทูบอยู่นี่ค่ะทูบอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหว้กันนะมาไหว้กัน นี้สวยมากหันหน้ามาทางนี้ครับ มา มีเยอะมากมี
หลังจากที่เราอธิษฐานตรงฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็มาปักธูปฝั่งนี้นะครับทุกคน นะครับ แล้วก็ย้ำอีกนะครับผมนะเห็นไหมเช้านี้ก็มีมาอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมคนไทยครับผม คนไทยไม่อ่านหนังสือ นะครับ แล้วก็ไม่สังเกตนะแต่บอกไม่สังเกตก็ไม่เชิงนะอ่ะทั้งไม่สังเกตแล้วก็ไม่อ่านนะครับผมต้องพูดตรงๆนะ เทียนนะครับผมให้อยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับ อย่าเอามาฝั่งนี้เพราะว่าอะไร เวลาลมมันแรงมันพัดแล้วมันจะไหม้ธูปมันจะไฟมันจะลุกนะครับผม อันนี้ฝากเลยนะครับ ทำไมไม่ดูผมเลยเนี่ยทำให้ดูนะครับ นี่ใต้นะครับผม นะครับสองกระถางนี้เฉพาะธูปอย่างเดียว ตรงนี้ก็เป็นเลขธูปนะครับ ผมทำให้อย่างดีนะเนี่ย ดูดิ มันดูไม่ยากนะครับ ผมไม่อยากจะบ่นให้นะมองมาปุ๊บรู้เลยอุ้ย จุดธูปตรงนี้ปักธูปนะครับเห็นไหม เนี่ย มันเห็นได้ชัดเลย นะครับ แล้วยังไงต่อครับ จริงๆอ่ะต่อให้ไม่ติดป้ายนะเราจะรู้อัตโนมัติเลย เห็นอย่างนี้ปุ๊บอ้าวนี่ไงเขาปักเลขธูปไงก็ปักตรงนี้อ้าวเทียนอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมเริ่มเทิมๆเลยเห็นไหมเนี่ย เยอะมากนะครับ สังเกตนะครับ ผมให้เป็นผู้รู้จักสังเกตนะครับ เราก็จะได้ใช้ชีวิตนะครับ ได้อย่างมีสตินะครับ ทุกคน เอาไม่อยากจะสอนเลยนะเนี่ย ให้คนอายุน้อยมาสอนคนแก่ไม่ได้เลยครับมันจะไม่ดี นะครับ แล้วก็นี่เราทำให้แล้วนะครับ ผมเปิดเลยครับผมปุ๊บมาต่อปั๊บเลยไม่ต้องไปจุดอะไรยากนะครับ สุดยอดมาก นี่เอานะถ่ายเอาไหม
ทิ้งไว้กลางทางครับ
นะ โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
นะ ตะเกียงตะเกียง
เมื่อกี้ผมเรียกว่าเทียน
ตะเกียงน้ำมัน
เรียกว่าเทียนน้ำมัน
ตะเกียงน้ำมัน ใช้น้ำมันพืชนะ
ครับ
ตะเกียงน้ำมันพืช
อ๋อ
ไปดาวว่างก็แวะร้านค้าแล้วก็ซื้อมาสัก2-3 ขวด
น้ำมันพืชด้วยครับ สาธุให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอา
หนึ่งอีกแล้ว
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงจะซื้อน้ำมันพืชมาขวดเดียว
ให้สามตัว ให้สามตัวก่อน
บ้าไปแล้ว เห็นหลายคนนะ เวลาขอนี่นะครับอุ้ยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาถวายไข่ 3 แผงโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งถวายไข่3
ไม่มาแล้ว
แผงนะผมช็อกเลยนะ ฝากคำอธิษฐานมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งทั้งทีอ่ะสามแผง
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าไปครับผมสวัสดีครับ